เออแต่ผมต้องบอกอย่างนี้เลย จริงๆอ่ะหุ้น IPO อ่ะมันไม่มีกราฟอยู่แล้ว ประเด็นที่ผมจะพิจารณาในการซื้อหุ้น IPO ก็คือ โอ้ถ้าถ้าพูดจริงๆถ้าผมพูดเรื่องนี้พูดได้อีกหลายชั่วโมงเลยนะ ยืนต่ำกว่าราคาเปิด นี่คือราคาเปิด เพนเห็นปะ
อืม
มันเปิดมา สามเก้าเจ็ดห้า ถ้าไม่เพ่นนี่คือตายนะเนี่ยแปลว่าอะไร ราคาเปิดสำคัญมาก ยืนเหนือราคาเปิดซื้อ ยืนต่ำราคาเปิด เพน
เนี่ย ไม่รู้ว่าใช่เจ้าของ เอฟ ที เอ็กซ์ ป่ะนะ คุณแซม
แซมแบงค์
<chuckles> แซมแบงค์ถามว่า
นี่กำลังถูกออกหมายจับอยู่ปะเนี่ย
นั่นสิมาฟังรายการเราได้ไงนะ นี่
คนดังคนดัง
ถามว่าหุ้น IPO เนี่ยครับ หุ้น IPO เนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยครับ โอ้ พี่ซันมีท่าไม้ตายไหมครับ ดูกราฟยังไงครับ พวกหุ้น IPO
เออแต่ผมต้องบอกอย่างนี้เลย จริงๆอ่ะหุ้น IPO อ่ะมันไม่มีกราฟอยู่แล้ว ประเด็นที่ผมจะพิจารณาในการซื้อหุ้น IPO ก็คือ โอ้ถ้าถ้าพูดจริงๆถ้าผมพูดเรื่องนี้พูดได้อีกหลายชั่วโมงเลยนะ เอาสั้นๆแล้วกัน ง่ายสุดนะ
ครับ
ถ้าผมอยากจะเข้าไปเก็งกำไรหุ้น IPO ราคาเปิดสำคัญมาก ราคาเปิดเนี่ย ถ้ายืนเหนือราคาเปิดคือซื้อ ถ้ายืนต่ำกว่าราคาเปิดคือเพ่นทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
วันเดียวเลยเหรอพี่ซันตัดสินใจอนาคตเลยเหรอครับพี่
ไม่ เราเก็งกำไรในวันนี่แหละ คือส่วนใหญ่เราก็ซัดซัด
อา
day trade กันนะครับ
อ๋อโอเค
คือถ้าเรา คือบางคนอาจจะรอกราฟ แต่บางตัวพอมันมาถึงมันเปิดอ่ะ มันลากระเบิดเลย ผมยกตัวอย่างให้ฟัง เอาไอ้ตัวแบบเจ๋งๆเนาะคือหุ้นตัวเนี้ย มันเปิด มัน IPO ยี่สิบสี่จุดห้า เนาะ มันเปิดราคา
ครับ
สามสิบห้าจุดห้า
อืม
คือถ้าสูตรผมอ่ะ ยืนเหนือราคาเปิดซื้อ ผมเปิดทัก time frame สิบห้า แล้วกัน ยืนเหนือราคาเปิดซื้อ มันไปเลย เห็นปะมันไป แต่จริงอ่ะ คือมันก็คงโดน stop ไปแถวนี้แล้วล่ะ แล้วก่อนลากกลับมาอีกรอบนึง มันคือการเก็งกำไรสั้นๆ แต่อย่างบางตัวเนี่ย ผมจำไม่ผิด คุณก็ว่า ไม่ใช่ เอาเบทาโกแล้วกัน เบทาโก เบทาโกเนี่ย ยืนต่ำกว่าราคาเปิด นี่คือราคาเปิด เพนเห็นปะ
อืม
มันเปิดมา สามเก้าเจ็ดห้า ถ้าไม่เพ่นนี่คือตายนะเนี่ย แปลว่าอะไร ราคาเปิดสำคัญมาก ยืนเหนือราคาเปิดซื้อ ยืนต่ำราคาเปิด เพนหลังจากนั้นค่อยย้ายไปดูใน time frame ห้านาที สามนาที ห้านาที สิบนาที สิบห้านาที แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีทรงกราฟของมันเอง แต่ตอนแรกนะวินาทีแรกอ่ะ มันไม่มีใครเห็นกราฟ ผมก็เลยบอกว่ายืนเหนือราคาเปิดถือ ยืนต่ำกว่าราคาเปิดเพน
โอเค
ถ้าไม้ตายไม่มี IPO เนี่ยจริงๆคือถ้าเกิดจะเทรด IPO เนี่ยผมมองว่าเราต้องเจาะลึกไปจนถึงว่าไอ้โควต้า IPO เนี่ยใครเป็นคนเอาไป หุ้นเยอะหรือเปล่า free float เยอะหรือเปล่า ถ้า free float น้อย แล้วเราเชื่อว่าสมมุติว่าถ้าเราได้น้อยอ่ะเราก็อาจจะเข้าใจว่าเจ้าได้เยอะไอเนี่ยมันก็จะมี
อืม
room ในการเปิด แต่คราวนี้ต้องบอกว่าทุนเจ้ามันคือราคา IPO หรืออาจจะต่ำกว่า IPO เราก็ต้องมานั่งคำนวณถ้ามันเปิดไกลๆมากๆเนี่ย
อืม
บางตัวมันโรยทิ้งอย่างเดียวผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน
ครับ
จริงๆถ้าคุยเรื่อง IPO ผมก็ยกตัวอย่างได้อีกหลายตัวครับเนี่ย
เดี๋ยววันหลังต้องชวนพี่ซันมาคุยเรื่องนี้แล้ว topic นี้
นี่
อืม
ราคาเปิดไอ้หุ้นตัวนี้ราคาเปิดนะยี่สิบสองบาทห้าสิบมันเทวันเดียวมันปิดสิบสองบาทอ่ะ
แปลว่าต้นทุนเจ้าต่ำมากใช่ไหมครับอย่างนั้น
ถ้าผมจะไม่ผิด IPO นี่เจ็ดบาทปะมันเล่นเปิดยี่สิบสองบาทอ่ะใครไปตามก็ตายดิมันเล่นเปิดอย่างเงี้ยมันขายราคาไหนมันก็กำไร
แล้วใครดันไปยี่สิบสองตอนแรกพี่ซัน ถ้าอย่างนั้น ถ้าเกิดว่า IPO เปิดเจ็ด volume แรกแล้วเนี่ย ใครมาซื้อ
เจ้าดัน
เจ้าเองด้วยนะ ใช้เงินส่วนอื่น
เจ้าดันแต่เจ้าใช้เงินนิดเดียวดัน
โอเค
แล้วโรยทิ้งให้เมารับตลอดทาง
โอเค เรียกว่าเปิดแบบ
คือถ้าเจ้าไม่ดันไม่ใช่เมาอยู่แล้วแต่เจ้าใส่ออเดอร์คือผมเข้าใจว่ามันเป็นจิตวิทยาครับเปิดสูงไว้ก่อนคนก็อาจจะมีแห่ตามเฮ้ยมันลงมาเยอะแล้วซื้อดีกว่าแล้วรับเข้าไปดีตายคาที่เลย
ครับ
คือมันต้องดูทุนเจ้าด้วยทุนเจ้าผมบอกแล้ว IPO อ่ะอาจจะเป็นทุน Market Maker ทุนเจ้านี่ผมบอกให้ราคาพาครับต้องดู free float ด้วย
อืม
มันต้องดูหลายอย่างดูว่าของกระจายไปที่รายย่อยเยอะไหมอย่างเบทาโกอ่ะผมไม่เอาเลยนะหนักผมรู้ว่าเอาว่าขาดทุน
อันนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าจำนวน
Market Cap Size มันใหญ่มากครับมันลากไม่ได้หรอกมันลากไม่ติด
ครับ โอเค
ครับ
ได้ โอเคเพราะดัน
แต่อย่างคลินิกเนี่ยคลินิกอะมันลากสบายเพราะมันมีแค่หกสิบล้านหุ้นไง
ครับ
ไอ พี IPO เบทาโกเป็นพันล้านหุ้นครับลากไม่ไหว
โอเค
ครับ
ผมว่า topic นี้ที่ท่านบอกน่าจะคุยได้เป็นชั่วโมงเลย แต่ผมอาจจะพยายามถามสั้นๆในในเรื่องนี้ต่อนี้หน่อยให้ท่านผู้ฟังทราบกันนะครับ ขอบคุณคุณแซมแบงค์นะครับ ไม่รู้หลบอยู่ที่ไหน แต่ว่าวันนี้ถามคำถามให้เราเรื่อง IPO เนี่ย ถามพี่ซันต่อนิดนึง แล้วในเมื่อพี่ซันมีหลักการในการเทรด IPO อย่างเงี้ย พี่ซันดูจำนวน float ดู market cap ดูอะไรอย่างเงี้ย พี่ซันมานั่ง พี่ซันไม่ได้เทรดตัวเมื่อกี้พี่ซันบอกแล้ว อย่างเบทาโกพี่ซันไม่เทรด แต่ทุกครั้งที่มี IPO เนี่ยพี่ซันมานั่งเจาะข้อมูลทุกครั้งไหมครับว่าตัวผมจะเทรดหรือไม่เทรด
ไม่
ไม่หรอครับ
ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ IPO เล่นยากครับ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันมีตัวที่เล่นง่ายกว่าเพราะฉะนั้นคือผมจะเล่นเฉพาะตัวที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่าย
โอเค
ผมอะสังเกตนะบางทีอ่ะมันสนุกนะแต่มันโดนไง
อืม
ผมยอมหน้าเบื่อหน้าเบื่อแล้วได้ตังค์ดีกว่า
ครับ
คือบางตัวมันก็น่าเล่นจริงแต่ถามว่าถ้า เอาเงินที่ คือเอาเงินที่เรารู้สึกว่าเราจำกัดความเสี่ยงไว้ตั้งแต่แรกอ่ะ คือสมัยก่อนอ่ะผมเทรด IPO อ่ะผมใส่บางทีแบบไปวัดกับผมว่าเคยซื้อ ซี อาร์ ซี ครับวันเปิด IPO จำได้เลย
ครับ
ผมซื้อไปกี่หุ้นรู้ป่ะครับ
อืม
สี่สิบบาทอ่ะ ผมซื้อไปสามล้านหุ้น อ้วกแตกครับ ซี อาร์ ซี ครับเปิดมาแถว ผมคิดว่าตอนนั้นมันมีกินชงกินชูเฮ้ยหุ้นดี ซี อาร์ ซี ผมให้ดูกราฟมันแล้วกันไอ้กราฟวีแล้วกัน
ครับ
นี่เปิดตรงนี้ครับ ผมมาซื้อราคาเปิดสามล้าน เกือบตาย ไอ้ตัวนี้ผมโดนไปหกล้านเจ็ดล้าน stop โดนสองบาทนะ แต่บ้านเลือดซื้อไปสามล้านหุ้น
ครับ
เนี่ยดูดิ นี่ตอนโควิดมันลงไปเหลือ ยี่สิบเอ็ดบาท นี่ stop loss แค่สองบาทโดนไปหกล้าน ผมเลยรู้สึกว่า อันเนี้ยอันนี้มันสอนนะไอ้พวก market cap ไซส์ใหญ่ผมผมว่าอันตราย มันล่าไม่ขึ้นมันต้องเอาลงก่อนมันไปเก็บของข้างล่างแล้วมันค่อยเอาขึ้นอีกรอบนึง
อืม ครับ
สมัยก่อนอ่ะผมเทรดหนักแล้วมันเครียดเดี๋ยวนี้อ่ะถ้าเกิดผมจะซื้ออ่ะอย่างมากก็ สองแสนหุ้น ถ้าผมจะเล่นนะ
ครับ
ให้ไปเล่นไม้หนักๆแบบนั้นไม่ไม่ไหวครับเครียดครับ
อืม โอเค ได้ครับพี่ซัน
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง ยูทูบ ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ